ไล่
สำบายดีพี่น้องแม่ติ้งเป็นลัก
อยู่หลังพอหยุดครับเฮ้ย
แม่ติ้งเป็นลักหมากเกษ
ใช่เหรอเสียถอดไล่
ตร
เสียบี
ขี้ขโมย
มีแห้งของข่อยบ่ขึ้นแดงบ่แห้งเหรอติพี่น้อง
นุ่งเสียแท้แม่
โอ้คนแต่งตัว ยังมาหันกล่องมาหยัง
โอ้พอเสี่ยวพอเสี่ยวเฮ็ดหยังน้อว่าซั่นน้อ กลับมาบ้านก็บ่ได้พักผ่อน
ให้กำลังใจครับ คุณคำมอดอบอุ่นดีครับรู้สึกพี่น้อง มาอยากให้กำลังใจ
พอเสี่ยวทางนี้เฮ็ดกาแฟ
ขึ้นไล่เด้อพ่อสิโอนให้ลูกสาวแม่น้อย
ไม่ใช่ลูกมันหวานมันจะหวานลูกมันจะหวาน
กาแฟวิ่งว่าวพี่น้อง
จะเป็นพันล้านนะครับหน่อย ขอน้ำลูกสาวพันแปดร้อยล้านเลยพี่น้อง สถานที่คับแคบ
พอแล้วค่ะ
ดีก็หมอ ก็หมอชิดครับสถานที่คับแคบดีกว่าหมอชิดครับหมด
ใส่น้ำเลย
แค่สามดวงพอพี่น้องคนในทรงมักเกินกะ ก็ต้องให้เกินได้พี่น้องเอาแค่สามดวง กดไลค์กดแชร์ขอบคุณสองพันหนึ่งร้อยกว่าท่านครับสองพัน
มาอีหล่าหมดบ่ขึ้นติลูก
เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้สั้นลูก
โอ้ขอบคุณขอบคุณอะไรพี่น้องครับ
ห่วยสอง
ไล่เครื่องแล้ว
ไม่เอาลูก
สองพันกว่าท่านนี่ก็เบิ่งคอยถอดเสื้อตัวนี้
นั่นแล้วสองสองพันเอ็ดเหรอครับ
สองพันพุ่นเด้อ้
โอ
สองพันไล่ตั้งหากเรายกโป้ให้ยุดนี่
โอ้ย
แม่เตยกำลังส่งกาแฟ
พอแล้วลูกนะใส่ไปแล้วค่ะ
ไปสิบ่อายบ่พออยู่เอ้ยเจ้า
พี่น้อง
เรื่องไม่รู้
ใส่ไปแล้วนะคะ
ก็มาหันหนีเนี่ยเนาะ
เจ้ายังไงยังคนบักไหล
โอ้
มายังลูก ฮะ
ยุดบอกบอสโจถ้าจะสั่งเหมือนเธอไว้ภาคสองนั้นมีแทนพี่น้องครับมีแทน
อ่ากำลังเนี่ย บอกรอไปก่อน ยังเข้ามาไม่ได้
มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องล่ะ
เออขันพี่น้องให้การสนับสนุนมันยังมี
มันก็ยัง
เออ
เรื่องเล่า
เป็นอัวอยู่
คือไทยบ้าน
อีกหลายอย่าง
ยายาพอยาเป้า
สตอรี่นั่นล่ะ
เออ
แค่ทีเดียวเลยแค่ทีเดียว
ไทยบ้านเดอะซีรีส์ล่ะ
แมน
แต่เกิดสนับสนุนดีกับเห็ดตัวอันตัว
เจ้ากินข้าวแล้วบ่เฒ่า
ฮะ
เจ้ากินแล้วบ่
บ่แล้วครับ
กินแม่ แมงวัน
มูเสียบีพากันกินและติ
โอ้ย
สิไปท่าเจ้าอยู่ติแล้วก็สิว่า
แม่น
คือบ่ถ่าแหน่บัดนั้นโทรหากันอย่างดี
มาหอดก็ใส่เลยแล้ว อังเป้านั่งกินอยู่แม่ ใส่ก็อังเป้าแล้ว
ได้ลาบพี่น้องลาบงัวลาบงัว
กินแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้วก็
ไปอาดลาดแล้วว่าติ
อาบน้ำก็สิไปอาลาแล้วได้บัดนี้
นั่นจังซั่นแหล้ว เพิ่นได้ห้องท้องแล้วเนาะ
เย็นชื่นใจแล้ว เนาะ
เย็นชื่นใจแล้ว
สวัสดีครับประยุทธ์แม่จริง เป็นกำลังใจทุกคนครับผมว่าหนังนี่ต้องพันกว่าล้าน เอาลูกสาวให้แล้วแม่พันแปดร้อยล้านแล้วไหม
ลูกสาวว่าสิให้พ่อพันธุ์ โอ้ยพ่อเสี่ยวจะเฮ็ดหยังบ่บัด ออกหยังล่ะนั่นออกหม้องอยู่
เขามีตังค์บอกว่าจุดจะไหนเขายังบ่จะไหนยังบ่จะไหนเรื่อง เอาเดี๋ยวขออนุญาตลงไลน์
ไอ้เจ้าออกอีหยังออกหม้องอยู่ติบัดนี้
แม่น อย่าแนมเด้อเดี๋ยวเจ็บตาเด้อข่อยหลับตาเด้อข่อยเวลาข่อยเชื่อ
ผู้อยู่ใกล้ก็หลับตาแว่นตาก็บ่ใส่
บ่ถนัดตัว
กลับมาบ้านมาซ่องก็บ่ได้พักจักว่าเฮ็ดหยังแหน่ ซ้ำกันกับพ่อใหญ่ยุทธเอาโลด
เตรียมความพร้อม
เข้าบ้านมีแต่แนวเฮ็ด
จะแนวเฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่ได้
ขอบ่มีผู้เฮ็ดให้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้
อันใดเฮ็ดเองเป็นก็เฮ็ดเอา
เพิ่นออกหม้องนั่งพี่น้อง
มันบ่แข็งแรง
ไปซื้อเหล็กมาว่างหั้นติเดี๋ยวนี้
แม่น ครับแรกเพิ่นไปจอบเบิ่ง
รวดเร็วทันใจขนาดพี่น้อง
เอา
บ่ได้พักบ่ได้นอนซ้ำ บรรยากาศเป็นตาอยู่พี่น้อง ยามคืนคือสิเย็นสบาย เพิ่นมีบ้านโมเดิร์นหลังน้อยพี่น้อง ที่ถามอัน อันน้องสาวของแม่ของแม่ของแม่เตยอีกเที่ยหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่นี่ประมาณสามไร่ว่าซั่น สามไร่ พาพี่น้อง ย่างชมเพิ่นน่ะ บักม่วงเพิ่น มะม่วงต้นนี้หน่อยกระดกเอ้ยพี่น้อง เนี่ย มะม่วงเขียวใหญ่ตัวนี้ บ่อึดดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ยอยู่เนี่ยกินเพิ่นก็ได้ มักส้มมักแสว นะโอ้ยสะอ่อนมักม่วงต้นนี้แห้ง เนี่ย พาพี่น้องชม สวนพ่อเสี่ยว บ้านพ่อเสี่ยวพุ่นน่ะ โอ้ยบักม่วงเพิ่นดกคัก แต่ว่าลำไกลๆพ่อยุทธกับแม่ติ่งก็สิชวนพ่อเสี่ยวไป นอนบ้านเล่นบ้านนำอยู่ดอก วันที่ห้าเมษา อยู่บ้านขวาวอยู่ ส่ำอยู่บ้านแม่ติ่งเลย บ้านขวาว ห่างจากบ้านแม่ติ่งอยู่ประมาณโลสองโลนี่แหละ
ที่ก็เขาเป็นมันเลย อาจจะกัน เว้าไปจะเขาสิว่าหยังนำ แล้วจะกัน
อันชงกาแฟอยู่ครับ
ดีดีผู้ละคนก็ได้
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
เขาสเขาเขาสแกนแล้วมันออกมาเป็นบาทนะครับเขาอยากได้เป็นดอลลาร์ครับ
กินน้ำแม่หนุ่ยเบิร์ดกินน้ำแม่หนุ่ยเบิร์ดเดี๋ยวให้แม่หนุ่ยส่งให้ค่ะ ส่งบ้าน
เราก็ได้กินส้มหมูทางนี้
ส่งต้อง ส่งบ้านเนี่ย
อืมทำไงดีเนาะ
อยู่นี่จ้า
เห็นงุ้มอยู่เนี่ยก็เลยกิน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุยกันนะคะ
กินข้าวแล้วปะ
คร
กินัแล้วจ้า
บ
กินทั้งรถ
กินเทิงรถ แวะซื้ออั่นหม่ำอยู่สามหมอติ
อ๋อ โอ้
ครับ
พอจิตายกินน้ำทางคือต้องหิวอยู่เลยเนี่ย
กินรถเถา
โอเคงั้นเดี๋ยวผมถามเขาก่อนทั้งนั้น
ยี่หันยี่สิบนี่สิบเด้อ
ครับครับครับ
ต้องไปใส่ มันเต็มแล้วยี่หัน
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง
เดือนหน้าเจอกันที่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง
มันจา
ฮัลโหล